เมื่อเอ่ยชื่อแอน แฮทธาเวย์ เชื่อว่าหลายคนคงคุ้นเคยเป็นอย่างดี นักแสดงฮอลลีวูดชื่อดังอย่างเธอ ไม่เพียงเกิดในครอบครัวที่ภูมิหลังไม่ธรรมดา แต่ยังรูปร่างหน้าตาดี และมีฝีมือในการแสดง จนคว้ารางวัลออสการ์มาได้ จากผลงานหนังมิวสิคัลเรื่อง เลมิเซราบ ทำให้ผู้ชมหลายคนจดจำชื่อเธอได้เป็นอย่างดี ทว่าทั้งทั้งที่เป็นดารา ซึ่งเกือบจะสมบูรณ์แบบทุกอย่างขนาดนี้ เธอกลับถูกจัดให้เป็นดาราหญิงที่คนเกลียดมากที่สุดในอเมริกา ในช่วงที่ถูกด่าทอหนักที่สุด ก็ถึงขั้นมีคนออกมาคอมเมนต์ด่าเธอถึงนาทีละ สองหมื่น ข้อความ ไม่เพียงเท่านั้น แม้กระทั่งสื่อชื่อดังของประเทศ ก็มักจะรายงานข่าวด้านลบเกี่ยวกับเธออยู่เสมอ จากดารายอดนิยม กลายมาเป็นคนยอดหยีของผู้คนได้ยังไง นักแสดงหญิงคนนี้ทำอะไรไว้กันแน่ ที่นี่คือหลังม่านเศรษฐี วันนี้เราจะมาฟังเรื่องราวชีวิตของแอน แฮทธาเวย์ด้วยกันครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง แอน แฮทธาเวย์ได้ลืมตาดูโลกที่บรุกลิน นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา เมื่อเปรียบเทียบกับคนวัยเดียวกัน ถือว่าเธอมีครอบครัวที่ฐานะดีมาก พ่อเป็นทนายความ แม่เป็นนักแสดงละครเวที ทั้งสองต่างมีรายได้ที่มั่นคง ขณะเดียวกัน แอนก็สืบทอดยีนเด่นของพ่อกับแม่มา เธอหน้าตาดีตั้งแต่เด็ก ปากแดงผิวขาว ร่าเริงสดใส โดยเฉพาะดวงตากลมโตคู่นั้น ที่เต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา ด้วยอิทธิพลจากแม่ แอนจึงชื่นชอบการแสดงตั้งแต่เด็ก สมัย high school เธอก็ได้ร่วมแสดงละครเวทีอยู่หลายครั้ง ซึ่งไม่เพียงได้รับดอกไม้ชื่นชม แต่ยังถูกวิจารณ์ในแง่ลบเป็นครั้งแรกในชีวิตอีกด้วย ปากหนา โหงวเฮ้งไม่เข้ากันเลย เวลาถลึงตาก็น่ากลัว แต่แอนในวัยเยาว์ไม่ได้รู้สึกท้อแท้กับคำวิจารณ์เหล่านี้ ก่อนที่วันของเธอจะมาถึง เมื่อได้แสดงนำในบันทึกรักเจ้าหญิงมือใหม่ ในวันแคสติ้งนักแสดงนั้น เดิมทีผู้กำกับมีคนที่เลือกไว้ในใจอยู่แล้ว แอนไม่ได้อยู่ในสายตาของเขาเลย แต่อาจจะเป็นเพราะเธอตื่นเต้นเกินไป นักแสดงหน้าใหม่คนนี้จึงได้เผลอพลัดตกลงจากเก้าอี้ เสียงปั้งที่ดังขึ้น ท่ามกลางความเงียบกริบ ทำให้ผู้กำกับหันมาสนใจเธอทันที ก่อนจะตัดสินใจเปลี่ยนให้แอนมารับบทเจ้าหญิงในเรื่องนี้ ต่อมาผู้กำกับที่เป็นคนเลือกนักแสดงได้มาเล่าให้ฟังในภายหลังว่า สาเหตุที่เปลี่ยนตัวกระทันหันก็เพราะเธอหน้าซีดเผือด ผมเผ้ายุ่งเหยิง เนื้อตัวสั่นเทา เหมือนกับนางเอกในช่วงต้นเรื่องเลย จึงได้ตัดสินใจเปลี่ยนตัวนักแสดง เพื่อสวมบทบาทดังกล่าว แอนจึงได้อ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องจำนวนหลายเล่ม ภายใต้การตีความของเธอคือ สะท้อนออกมาเป็นซินเดอเรลล่าที่แสนรันทด แต่เป็นเจ้าหญิงสูงศักดิ์ที่ดีต่อทุกคน การแสดงที่ละเอียดอ่อนและสมบูรณ์แบบทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับเสียงตอบรับล้นหลาม จนโด่งดังไปทั่วประเทศ เพียงชั่วข้ามคืน จึงทำให้ชื่อของแอนกลายเป็นที่รู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมือง นับจากนั้นเป็นต้นมา เธอก็แทบจะกลายเป็นตัวแทนของคำว่าเจ้าหญิง ซึ่ง สองสาม ปีหลังจากนั้น บทบาทที่แอนได้รับส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นเจ้าหญิงมากหน้าหลายตา แต่สวยก็แค่สวย ผู้ชมจึงเริ่มจะชินชากับมัน หลังจากแอนจับจุดเรื่องนี้ได้ เธอจึงเริ่มเปลี่ยนแนวทางของตัวเอง ในปี สองพันห้า แอนได้ร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่อง หุบเขาเร้นรัก ของผู้กำกับชื่อดังอย่างอังลี่ พร้อมทั้งเปลี่ยนภาพลักษณ์ของตัวเอง ด้วยการแสดงเป็นผู้หญิงอารมณ์ร้าย ถึงขั้นที่ยอมถ่ายทำฉากไม่สวมเสื้อผ้าเป็นครั้งแรกในชีวิต ทว่าฝีมือการแสดงที่สุดยอดก็ยังคงไม่ได้รับการชื่นชมแต่อย่างใด ผู้คนต่างก็เริ่มเย้ยหยันว่าสาวหน้าหวานตกอับจนต้องเปลื้องผ้า แต่แอนที่มุ่งมั่นจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ก็ไม่ได้แคร์กับความคิดพวกนี้ ในปี สองพันหก เธอก็รับบทนำในหนังเรื่องนางมารสวมพราด้า ซึ่งได้สร้างภาพลักษณ์ใหม่ต่อสายตาผู้ชมอีกครั้ง ในปี สองพันสิบ แอนรับบทราชินีขาวในภาพยนตร์เรื่องอลิสในแดนมหัศจรรย์ ทว่าจากบทบาทนี้เองที่ทำให้ทุกคนเริ่มติดภาพว่าเธอเป็นพวกเฟก เสแสร้ง จอมปลอม เพราะเนื้อเรื่องในหนัง ตอนราชินีขาวยังเด็กได้แอบกินอาหาร แต่เมื่อถูกแม่จับได้ เธอกลับโบยว่าพี่สาวอย่างราชินีแดงเป็นคนกิน จนทำให้นิสัยของพี่เปลี่ยนไปอย่างคาดไม่ถึง เมื่อภาพยนตร์เรื่องนี้ทำเงินได้ถึง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สามหมื่นหกพัน ล้านบาท นิตยสารฟอบก็จัดให้แอนเป็นนักแสดงหญิงที่คุ้มค่าเงินที่สุด หมายความว่าทุก หนึ่ง ดอลลาร์ หรือประมาณ สามสิบหก บาท ที่ลงทุนเป็นค่าตัวของแอน จะทำให้ผู้ผลิตภาพยนตร์ได้รับกำไรถึง หกสิบสี่ ดอลลาร์ หรือประมาณ สองพันสามร้อย บาท ถือว่าคุ้มค่ามากจริงๆ ความจริงแล้วเมื่อดูจากตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นบทการตกหลุมรักครั้งแรก บทสาวออฟฟิศหน้าใหม่ หรือแม้กระทั่งราชินีเทพนิยาย ก็ดูเหมือนแอนจะเอาอยู่ทั้งหมด แต่มันเป็นความสมบูรณ์แบบที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย จึงเริ่มทำให้ผู้คนรู้สึกว่าเธอเป็นพวกชอบเสแสร้ง หลังจากรับบทบาทที่หลากหลายขนาดนี้ ในปี สองพันสิบสอง แอนก็ได้ร่วมแสดงใน เลมิเซราบ โดยรับบทเป็นคุณแม่ที่ไม่ได้แต่งงาน ซึ่งมีชีวิตสุดแสนรันทด เพื่อจะสวมบทบาทให้สมจริงยิ่งขึ้น แอนจึงเริ่มลดน้ำหนัก ด้วยการกินแอปเปิลวันละลูก กับผงโปรตีนอีกนิดหน่อย จากความพยายามของเธอทำให้ครึ่งเดือนผ่านไป น้ำหนักจึงลดไปมากกว่า สิบเอ็ด กิโลกรัม แต่เท่านี้ยังไม่พอ เพื่อจะทำให้เห็นความซูบผอมของตัวละครชัดเจนขึ้น เธอก็ยังแข็งใจถอนฟันกรามออกอีกสองซี่ จนแก้มตอบเข้ามา ทุกอย่างเป็นไปตามที่เธอคิด บทบาทของตัวละครนี้ทำให้ผู้ชมตราตรึงเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะฉากที่เธอนอนอยู่บนเตียงตามลำพัง ก่อนจะค่อยๆร้องเพลงด้วยเสียงสั่นเครือ เพื่อบอกเล่าถึงความหมดหวังและความโศกเศร้าของคนที่อยู่ระดับล่าง ส่งอารมณ์ความรู้สึกทั้งหมดทะลุออกนอกจอมาหาผู้ชม ต่อให้บทจะน้อยแค่ไหน แต่ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำให้แอนสามารถคว้ารางวัลออสการ์สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม และรางวัล Satellite Award เป็นต้นมาครองได้ รวมถึงยังได้รับบทวิจารณ์ที่ดีมากอีกด้วย หน้าที่การงานราบรื่น ครอบครัวรักกันหวานชื่น จากการแสดงภาพยนตร์ในปี สองพันแปด ก็ทำให้เธอรู้จักกับดาราชายที่ชื่อ อดัมซูแมน สามปีต่อมา พวกเขาก็ตัดสินใจจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์จนถึงปัจจุบันทั้งคู่ก็คบกันมานานกว่า สิบ ปีแล้ว แต่ยังคงรักกันหวานชื่น พร้อมทั้งดูแลลูกๆอีกสองคนด้วยกัน เพียบพร้อมทั้งเกียรติยศชื่อเสียง ครอบครัวก็สมบูรณ์พูนสุข เดิมทีคิดว่าควรจะได้รับคำอวยพรจากคนทั่วโลก แต่คาดไม่ถึงว่ามันจะนำไปสู่การแอนตี้ที่รุนแรงขึ้น ช่วงเดียวกับที่ได้รับรางวัลออสการ์ ในเน็ตก็เริ่มเกิดกระแสเกลียดชังแอนขึ้นมาก โดยพวกแอนตี้แฟนได้ตำหนิเธอทางอินเทอร์เน็ตอย่างหนัก ในช่วงพีคที่สุดก็มีคนด่าเธอทางทวิตเตอร์ถึงนาทีละ สองหมื่น ข้อความเลยทีเดียว พวกเขาถึงกับสร้างแฮชแท็ก Hatta Hater ขึ้นมาเฉพาะอีกด้วย ถึงขั้นที่สำนักข่าวทางการอย่าง The New York Times ก็เข้ามามีส่วนร่วมด้วยการเขียนบทความข่าวหัวข้อ เราเกลียดแอนแฮทเวย์จริงหรือ จนนำมาสู่กระแสวิพากษ์วิจารณ์จากเนื้อหาในนั้น สาเหตุที่ทำให้แอนถูกแอนตี้มีอยู่คร่าวๆสามประการคือ เล่นตัว เฟก และเนรคุณ มาคุยกันถึงประการแรกกันก่อน ต้องเอ่ยถึงหนังเรื่องเลมิเซราบอีกครั้ง ทุกคนต่างรู้ดีว่าแอนทุ่มเทเพื่อภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างมาก จนทำให้เธอก้าวไปสู่จุดสูงสุดของอาชีพ ทว่าในขณะที่หนังเรื่องนี้ทำให้เธอโด่งดังสุดขีดนั่นเอง มันก็ทำให้เธอถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักด้วยเหมือนกัน มีชาวเน็ตบอกว่าความจริงแล้วบทที่เธอแสดงจะต้องมีผมสีบลอนด์ โดยทั่วไปคนที่รับบทนี้จะต้องย้อมผม แต่แอนกลับไม่ยอม เธอยืนกรานจะใช้ผมสีเดิมของตัวเอง ไม่ต้องการจะอุทิศเส้นผมให้กับการแสดง ทำให้นักเขียนบทต้องดัดแปลงบทให้เธอเพิ่มเติม จนกลายเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงมีตอนที่ตัวละครต้องขายเส้นผมตามมา ซึ่งเนื้อหาตอนนี้ก็ทำให้ผู้ชมต่างก็รู้สึกประหลาดใจ จนไปขุดคุยเจอพฤติกรรมชอบเล่นตัวของเธอเข้า เมื่อเรื่องนี้ถูกเปิดเผยออกไป แอนก็เริ่มถูกโจมตีอย่างต่อเนื่อง คอมเมนต์แทบจะไม่แตกต่างกัน โดยบอกว่าเธอไม่เป็นมืออาชีพ ต่อให้แสดงเก่ง แต่ก็ไร้ประโยชน์ นิสัยเสียเป็นตัวตัดสินทุกอย่าง พฤติกรรมชอบเล่นตัวนี้ยังปรากฏออกมาในหนังเรื่อง วันเดียววันนั้นวันของเราอีกด้วย แอนซึ่งรับบทนำปฏิเสธที่จะพูดสำเนียงยอร์กเชียร์ด้วยเหตุผลว่ามันดูไม่เข้ากับรูปลักษณ์อันสวยสง่าของเธอ ซึ่งทำให้ความสมจริงลดลงไปด้วย ส่วนประเด็นเรื่องชอบเฟกเสแสร้งก็มีที่มาจากตอนที่เธอขึ้นไปกล่าวหลังจากได้รับรางวัลออสการ์ ขณะกล่าวสุนทรพจน์ในคืนนั้น ชาวเน็ตต่างคิดว่าการที่เธอบอกว่าไม่อยากได้รับรางวัล เพราะออสการ์ทำให้เธอสงสัยในตัวเอง จากนั้นก็ตื้นตันจนร้องไห้ ก่อนจะขอบคุณทีมงานทุกคนที่เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์เรื่องนี้ พฤติกรรมดังกล่าวถูกชาวเน็ตถากถางว่าเป็นคนที่ใช้เวลาขอบคุณนานที่สุด ในขณะเดียวกันเมื่อเธอแสดงในภาพยนตร์อังกฤษเรื่องรักที่ปรารถนา ทั้งๆที่ตอนแถลงข่าวเธอย้ำนักย้ำหนาว่าตัวเองทุ่มเทจิตใจและเวลาในการปรับสำเนียงพูดอย่างหนักเพื่อมารับบทนี้ แต่เมื่อภาพยนตร์ออกฉายกลับพบว่าการพูดของเธอยังคงติดสำเนียงแบบอเมริกันอยู่เหมือนเดิม นี่ทำให้แฟนภาพยนตร์ที่รอชมต่างผิดหวังอย่างรุนแรงและล้อเลียนแอนว่านักแสดงที่เสแสร้งเก่งขนาดนี้คุยโวไปเรื่อยจนติดเป็นนิสัยแต่กลับไม่ได้พยายามเหมือนอย่างที่พูดเลยสักนิดประเด็นสุดท้ายก็เกี่ยวข้องกับแฟนเก่าของเธอที่ชื่อลาฟาเอโล ฟอเรียรีซึ่งเป็นนักธุรกิจที่ทั้งรวยทั้งหน้าตาดีทั้งคู่คบหากันด้วยความหวานชื่นเป็นเวลาสี่ปีแต่เบื้องหลังความราบรื่นนี้กลับมีมรสุมอันน่ากลัวซ่อนเร้นอยู่ในเดือนมิถุนายนปี สองพันแปด เมื่อฟอเรรีถูกจับกุมด้วยข้อหาพยายามฉ้อโกงเมื่อแอนทราบข่าวเธอก็รีบตัดการติดต่อกับฟอเรรีทันทีก่อนจะนำของขวัญที่ได้รับจากเขาไปมอบให้กับตำรวจเพราะแอนกลัวว่าจะโดนหางเลขเพราะแฟนหนุ่มด้วยจึงทำให้ชาวเน็ตอเมริกันโกรธและวิจารณ์แอนว่าเธอไม่เพียง fake เก่งแต่ยังไร้เยื่อใยอีกด้วยยังมีคนออกมาเสริมอีกว่าฟอเรรีตามจีบแอนอยู่นานมากถ้าหากไม่ใช่เพราะของขวัญเหล่านั้นเธอคงไม่ยอมตกลงปรงใจคบหากับเขาแม้เรื่องนี้จะไม่มีหลักฐานพิสูจน์แต่การที่ทิ้งแฟนเก่าไปอย่างไม่มีเยื่อใยก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เธอถูกแอนตี้ทว่านักแสดงที่มากฝีมืออย่างแอนกลายเป็นบุคคลที่ทุกคนต่างก็เกลียดชังไปแล้วจริงๆหรอคำตอบในบทความข้างต้นของ The New York Times บอกว่าเปล่าเลยอันที่จริงแล้วความคิดเห็นแอนตี้ส่วนใหญ่ที่มีต่อเธอทั้งหมดล้วนเป็นเพียงข้อสังเกต ยังมีอีกจุดหนึ่งก็คือแอนสมบูรณ์แบบเกินไปเธอ perfect จนดูไม่เหมือนจริงผู้เขียนวิเคราะห์ว่าแอนก็เหมือนกับเจ้าหญิงที่เธอสวมบทบาทพ่อแม่รักมีฐานะหน้าตาดีการงานสำเร็จแม้กระทั่งครอบครัวก็สมบูรณ์แบบจนไร้ที่ติราวกับพระเจ้าทรงประทานโชคดีทั้งหมดมาให้กับเธอ ซึ่งชาวอเมริกันก็ไม่เชื่อว่าจะมีคนที่ perfect แบบนี้อยู่จริงๆถ้าประสบความสำเร็จในอาชีพแต่ชีวิตลุ่มๆดอนๆพวกเขาก็อาจจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างสมดุลหน่อยแต่แอนกลับไม่เป็นแบบนั้นขณะเดียวกันเธอยังอาศัยความสามารถกับความพยายามของตัวเองจนมีมากขึ้นไปอีกเมื่อต้องเผชิญกับเสียงกลด่าแอนก็ยอมรับว่าคนที่มุ่งมั่นเพื่อความสมบูรณ์แบบอยู่เสมออย่างเธอก็มีวันคืนที่ยากลำบากเหมือนกัน ดังนั้นเธอจึงลองเปลี่ยนภาพลักษณ์ของตัวเองด้วยการพูดคำแสลงในรายการทอล์กโชว์ใช้ท่าทางที่ไม่เหมาะสมพยายามสร้างภาพบุคลิกหยาบกระด้างเพื่อให้ดูเหมือนเข้าถึงชาวอเมริกันได้ง่ายขึ้นแต่ใครจะไปคิดว่าทุกคนไม่ยอมเล่นด้วยแถมยังด่าเธอหนักเข้าไปอีก ดูสิเธอเริ่มเสแสร้งอีกแล้วคอมเมนต์แบบนี้ปรากฏขึ้นบนหน้าจออยู่เสมอแล้วใครจะไม่คล้อยตามได้ล่ะ หลังจากนั้นแอนจึงเริ่มเก็บตัวระยะเวลาหนึ่ง เมื่อกลับมาอีกครั้ง เธอก็เข้าใจเรื่องราวต่างๆได้ดีขึ้น หนึ่งในนั้นก็คือ ไม่ว่าจะทำยังไง บุคคลสาธารณะก็ไม่มีทางทำให้ทุกคนพึงพอใจได้ ดังนั้นเธอจึงไม่น้อยเนื้อต่ำใจ แต่ก็ไม่ได้หยิ่งยโสอะไร และยังคงทุ่มเททำงานของตัวเองต่อไป นอกจากการแสดงภาพยนตร์แล้ว เธอยังพยายามใช้อิทธิพลทางสังคมของตัวเอง เพื่อทำการกุศลอีกด้วย จากถูกยกย่องสรรเสริญ สู่การถูกด่าทอทางอินเทอร์เน็ต จนถึงวันนี้ที่ไม่ได้แคร์อะไรอีกต่อไปแล้ว ตลอดเส้นทางที่ผ่านมาของแอน มันไม่ง่ายเลยจริงๆ ที่คาดไม่ถึงก็คือ หลังจากเธอทำตามวิธีของตัวเอง การแอนตี้ของสังคมก็ค่อยๆลดลง แต่ไม่ว่าจะถูกวิจารณ์มากแค่ไหน ชีวิตของแอนก็ยังประสบความสำเร็จมาก อย่างไม่ต้องสงสัยเลย การด่าทอ การใส่ร้าย มันก็แค่ปัจจัยภายนอก ใครจะใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่นตลอดเวลา แต่ถ้าคุณสามารถเปลี่ยนคำพูดแย่ๆให้เป็นพลังได้ ก็ย่อมจะสามารถเดินไปได้ไกลกว่าเดิม เช่นเดียวกับแอนแฮทธาเวย์ แม้จะสับสน ขัดแย้ง วิตกกังวล แต่ถ้าจิตใจแน่วแน่มากพอ ก็จะสามารถก้าวต่อไปได้ ย่อมไม่เอ็นเอียงไปตามคนรอบข้าง ต้องผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบาก เพื่อจะได้เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีกว่า เพราะบนโลกใบนี้ ถ้าหากคุณไม่ยอมแพ้ ก็จะไม่มีใครสามารถทำอะไรคุณได้ ที่นี่คือหลังม่านเศรษฐี ถ้าหากชื่นชอบช่องของเรา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนสู่หลังม่านเศรษฐี การแต่งงานกับตระกูลเศรษฐี และการแต่งงานกับชาวต่างชาติ ล้วนแล้วแต่เป็นการแต่งงานแบบพิเศษ และดูเหมือนว่าจะน่าสนใจยิ่งขึ้น ถ้าหากการแต่งงานทั้งสองแบบนี้เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนเดียวกัน เพราะไม่ใช่แค่ต้องทำเหมือนสาวๆ ที่ได้แต่งงานเข้าตระกูลเศรษฐีส่วนใหญ่ ที่ต้องคอยสนับสนุนการงานของสามีนอกบ้าน แต่งานในบ้านก็ต้องคอยปรนนิบัติสมาชิกครอบครัวให้เรียบร้อย โดยเฉพาะแม่สามีที่ต้องคอยเอาอกเอาใจเป็นพิเศษ และเอริโกะ นากามูระที่เราจะนำเสนอในวันนี้ก็คือตัวอย่างคลาสสิกของการแต่งงานกับเศรษฐีหนุ่มหล่อแดนไกลชาวฝรั่งเศส เอริโกะ นากามูระเป็นผู้ประกาศข่าวทางทีวีคนดังของญี่ปุ่นในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เธอผู้ซึ่งมีฐานะทางบ้านดี มีเสน่ห์ในหน้าตา ได้ก้าวขึ้นเป็นผู้ประกาศหญิงยอดนิยมของสถานีโทรทัศน์ฟูจิทีวี ตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ ปี ด้วยเหตุนี้เธอจึงกลายเป็นสมบัติล้ำค่าในใจของเพื่อนร่วมสายงานและศิลปินจำนวนมาก เรียกได้ว่าอยู่ในระดับตัวแม่เลยทีเดียว เธอไม่เพียงน่าอิจฉาในเรื่องงานเท่านั้น แม้แต่การพบรักกับสามีก็ยังราวกับหนังรักโรแมนติก ณ วันหนึ่งของปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นากามูระซึ่งเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าหลังจากเสร็จสิ้นงานประกาศข่าวตลอดวัน ได้พบกับชายชาวฝรั่งเศสในชุดสูทชมพู ชาวเอดูอาร์บาร์กเจ้าของความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร ภายในลิฟต์ แม้ว่าจะได้เจอหน้ากันแค่ครั้งเดียว แต่คนทั้งคู่ต่างก็จดจำอีกฝ่ายได้เป็นอย่างดี ครึ่งปีต่อมานากามูระไปทำงานที่ปารีสฝรั่งเศส และได้พบกับชาวอีกครั้ง ในงานเลี้ยงของเพื่อน แม้ว่าทั้งคู่จะประหลาดใจกับความบังเอิญ แต่ก็ไม่ได้แลกเปลี่ยนช่องทางติดต่อกันไว้ จวบจนกระทั่งอีกเก้าเดือนให้หลัง ทั้งคู่ก็ได้มาเจอกันอีกครั้ง ในงานค็อกเทลหรูที่โตเกียว และนับจากนั้นมาพรหมลิขิตก็ชักนำให้ทั้งคู่ได้ใกล้ชิดกัน และไม่ได้แยกจากกันอีก ชาวเคยเปิดเผยว่าการบังเอิญพบกับสาวสวยสักคนถึงสามครั้ง เรียกได้ว่าเป็นโชคชะตาจัดสรร หากไม่รุกจีบก็เซ่อเต็มที และจากการรุกไล่จีบของชาว ทั้งคู่ก็ตกสู่ห้วงแห่งความรัก และเข้าประตูวิวาห์หลังจากนั้นไม่นาน ชาวเกิดมาในชนชั้นสูง ต้นตระกูลถือกำเนิดมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสาม ผ่านประวัติศาสตร์อันยาวนานมาถึง แปด ศตวรรษ ตระกูลของเขาใช้ชีวิตสมถะ แต่ขณะเดียวกันก็มีความเข้มงวดกับเรื่องมารยาทและพิธีรีตอง ซึ่งมันทำให้ชาวกลายเป็นสุภาพบุรุษขนาดแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับในโลกแห่งแฟชั่น ชาวก็ให้ความสนใจกับมันอย่างยิ่ง เขาลงทุนลงแรงกับแบรนด์ดังของฝรั่งเศส ช่องหลุยเชอเร่ ถึง สิบห้า ปี หลายคนอาจไม่เคยได้ยินชื่อแบรนด์ดังกล่าว แต่สำหรับที่ฝรั่งเศสแล้ว แบรนด์นี้มีชื่อเสียงเทียบเท่า Dior หรือจีวองชีเลยทีเดียว ในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ทรัพย์สินของเขามีมูลค่าสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโร ราว สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาท หลังจากที่ขอแต่งงานสำเร็จ นากามูระก็ลาออกจากงาน และติดตามชาวไปเริ่มต้นชีวิตคู่ต่างภาษาของพวกเขาที่ปารีส ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว อย่าเข้าใจผิดคิดว่านากามูระเป็นพวกผู้หญิงวัตถุนิยม ประเภทบูชาเงินตรานะครับ เพราะเรื่องเล็กๆเรื่องหนึ่งก่อนแต่งงาน สามารถยืนยันนิสัยของเธอได้เป็นอย่างดี ในขณะเดียวกับที่ขอเธอแต่งงาน ชาวก็เสนอให้ใช้ชีวิตแบบอเมริกันแชร์ เช่น ค่าใช้จ่ายในครอบครัวให้หารครึ่ง ผู้หญิงจำนวนมากอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่นากามูระต้องจ่ายเพื่อชีวิตคู่ครั้งนี้มากกว่าผู้หญิงทั่วไป ต้องทิ้งอาชีพสุดรัก ต้องจากพี่น้องเพื่อนฝูง จากบ้านเกิดเมืองนอน ไม่ควรต้องเผชิญกับการขอให้ใช้ชีวิตแบบอเมริกันแชร์ของสามีเลย แต่นากามูระไม่เหมือนชาวบ้านทั่วไป เธอตอบตกลงแบบสบายๆใจกว้าง เพราะเธอมีความมั่นใจในตัวเองว่า ต่อให้ต้องไปอยู่ฝรั่งเศส และทิ้งอาชีพอันมั่นคง ก็ไม่ได้หมายความว่านับแต่นี้จะต้องห่างหายไปจากสายตาผู้คน แล้วหันไปเป็นแม่บ้านเต็มตัวเสียเมื่อไหร่ เธอผู้ซึ่งมีทั้งสติปัญญาและความงามอยู่ในตัวเอง มาถึงฝรั่งเศสได้ไม่นาน ก็ปรับตัวเข้ากับชีวิตที่นั่นได้แล้ว ทั้งยังวางแผนเรื่องงานของตัวเองไปพร้อมๆกับการจัดการดูแลครอบครัวด้วย ชาวเองก็ไม่ใช่คนแล้งน้ำใจ พอรู้ว่าภรรยาอยากทำงาน เขาก็สนับสนุนเต็มกำลัง แม้ว่านากามูระจะไม่ได้อยู่เบื้องหน้านานแล้วก็ตาม แต่ถึงอย่างไรก็เคยเป็นคนดังในแวดวง ดังนั้นเธอจึงลองชิมลางก่อตั้งนิตยสารของตัวเอง วันปกติจะโพสต์การแมทเสื้อผ้าสารพัดแบบ รวมถึงชีวิตประจำวัน ทั้งยังให้สัมภาษณ์รายการวาไรตี้ญี่ปุ่น โพสต์เรื่องชีวิตหลังแต่งงานกับชาว กับบรรดาลูกๆที่น่ารัก หลังจากแต่งงานแล้ว พวกเขาอาศัยอยู่ที่เขต สิบหก ของปารีสโดยตลอด ที่นั่นเป็นย่านที่พักอาศัยที่ดีเลิศ และสงบเงียบ มิหนำซ้ำ ชาวซึ่งอยู่ในแวดวงแฟชั่น อย่างพิถีพิถันกับการใช้ชีวิตอย่างมากด้วย ดังนั้นบ้านของพวกเขาหากบอกว่าเป็นบ้าน สู้บอกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ดีกว่า การตกแต่งสไตล์นอร์ดิก ชวนให้รู้สึกโล่งโปร่ง ของประดับทุกชิ้นในบ้านเปี่ยมไปด้วยความประณีตงดงาม ภาพวาดที่แขวนประดับฝาผนังก็เต็มไปด้วยความโมเดิร์น มีแม้กระทั่งตุ๊กตาดินเผาจำลอง แม้แต่นิตยสารที่ดูเหมือนวางส่งๆอยู่บนโต๊ะโซฟา ความจริงแล้วพวกมันล้วนผ่านการเลือกสรรมาอย่างดีจากชาว ตามสบายแต่ไม่เสียรายละเอียด ชีวิตคู่สองวัฒนธรรมของผู้ประกาศสาวคนเก่ง กับเศรษฐีชาวฝรั่งเศสผู้โรแมนติก เป็นที่อิจฉาของผู้คนรอบตัว ชีวิตประจำวันทั้งหวานและรักกันมาก แต่นากามูระกลับบอกว่าใกล้จะเป็นบ้าเพราะชาวแล้ว ซึ่งบางครั้งก็น่าโมโหสุดขีดจริงๆ สาเหตุเกิดจากความพิถีพิถันเกินไปของชาวฝรั่งเศส ความบ้าแฟชั่นของคนฝรั่งเศสล้วนเป็นที่รู้กันดีของทุกคน การแต่งตัวให้เนียบก่อนออกจากบ้านเป็นสิ่งที่ไม่ต้องสงสัย แต่พฤติกรรมแบบนี้กันแน่ที่ทำให้นากามูระต้องร้องออกมาว่าใกล้บ้าแล้ว ที่แท้มันเกิดจากการที่ก่อนออกจากบ้านในทุกๆครั้ง ชาวจะต้องจัดเตรียมชุดสูทที่รีดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ก่อนจะพิจารณาแมทจับคู่อีกครั้ง ทั้งเสื้อเชิ้ตและกางเกงหลากสีวางเรียงบนโต๊ะ แล้วให้นากามูระช่วยเลือก เช่น ช่วยผมเลือกทีว่าสีไหนดูดี วันนี้เหมาะกับสไตล์ไหนเป็นต้น นากามูระจะต้องได้ยินคำถามแบบเดิมในทุกๆวัน แม้จะเป็นช่วงเวลาเร่งรีบในตอนเช้าก็ไม่มีข้อยกเว้น ความจริงแล้วนั้น นากามูระรู้สึกอยู่เสมอว่าชุดสูทที่ชาวสวมใส่แต่ละชุดแทบไม่ต่างกันเลย แต่ชาวผู้ประณีตในรายละเอียดของชุดสูทกลับบอกว่าปกเสื้อสีขาวสว่างกว่า ถ้าเป็นสีน้ำเงินจะดูสุขุมกว่า คนละสไตล์โดยสิ้นเชิง แม้กระทั่งพื้นรองเท้าหนังมีกี่ชั้น เป็นแบบโมเดิร์นหรือย้อนยุค ก็ส่งผลต่อการแต่งตัวด้วยเช่นกัน นอกจากนี้เวลาไปซูเปอร์มาร์เก็ตเขายังต้องเปลี่ยนสีชุดให้ดูสบายขึ้น จะต้องเลือกเสื้อเชิ้ตปกสูงหน่อย และเพื่อตอบสนองความต้องการเรื่องปกเสื้อของสามี นากามูระจะต้องตั้งใจรีดมันเป็นพิเศษ ห้ามมีรอยยับแม้แต่น้อย ในวันฝนตก หมวกกับเสื้อคลุมกันฝนจะขาดไม่ได้ โดยที่ภายในจะต้องแมทกับเสื้อผ้าเครื่องประดับสีสันสดใส สิ่งเหล่านี้เพียงพอให้เห็นได้ว่าการอาศัยอยู่ที่ปารีสนั้น ความพิถีพิถันในเรื่องแฟชั่นเป็นสิ่งปกติ สำหรับการ match เสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย ชาวผู้ sensitive สูงจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมง ก่อนออกจากบ้าน มาลังเลเรื่องการแต่งกายในแต่ละแบบ ครั้งหนึ่ง นากามูระอยากซื้อกางเกงขายาว ชาวก็พาเธอไปร้านขายผ้าเจ้าประจำเลยโดยตรง แล้วเลือกเนื้อผ้าที่เหมาะสมกับสีที่ตัวเองชอบ จากนั้นก็ใช้บริการสั่งตัดเป็นพิเศษ นากามูระเคยพูดถึงเรื่องนี้ไว้ว่า คนปารีสมักจะซื้อผ้ามาตัดชุด แบบนี้ถึงจะสร้างสิ่งที่ไม่เหมือนใครได้ แถมชาวยังมีสายตาที่ร้ายกาจสุดๆ ในเรื่องวัสดุที่ใช้ทำเสื้อผ้าและแฟชั่น ที่ร้านขายผ้าในวันนั้น เขาใช้เวลาค่อยๆคัดสรรอยู่สองชั่วโมง ถึงจะหาผ้าที่เหมาะสมที่สุดให้แก่นากามูระผู้เป็นภรรยาได้ ก่อนจะหอบหิ้วผ้าที่ซื้อแล้วไปร้านสั่งตัดชุด ตั้งแต่ชายกางเกง กระเป๋าไปจนถึงขอบเอว กางเกงตัวเดียวมีจุดที่ต้องสนใจมากมายไปหมด ทุกๆอย่างล้วนส่งผลต่อสไตล์ของกางเกงทั้งตัว ชาวยังได้บอกกับพนักงานร้านด้วยตัวเองอีกว่าต้องตัดเป็นเสื้อผ้าที่ไม่ซ้ำใคร ตัวเดียวในโลกให้นากามูระเท่านั้น บวกกับขั้นตอนการวัดขนาดตัว เลยต้องเสียเวลาไปอย่างน้อยสองชั่วโมง ถึงแม้จะเป็นแค่กางเกงธรรมดาตัวเดียว อย่างยุ่งยากจนนากามูระปวดหัว หากแต่ในเรื่องนี้ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความตั้งใจดีของชาว และในฐานะเมืองหลวงแห่งแฟชั่น ปารีสไม่เคยขาดไร้ห้างร้างสารพัดประเภท แม่สามีของนากามูระหรือก็คือแม่ของชาว เป็นคนที่พิถีพิถันในเรื่องแฟชั่น เช่นเดียวกับชาว มีอยู่ครั้งหนึ่ง เธอหวังให้นากามูระช่วยไปซื้อกระเป๋าให้หนึ่งใบ จากห้างในเทศกาลลดราคา เพื่อซื้อให้ได้สินค้าที่ตรงใจแม่สามี นากามูระไปเตรียมตัวที่ห้างก่อนล่วงหน้าหนึ่งวัน นากามูระจำเป็นต้องค่อยๆคัดเลือกสินค้าตามความชอบและสไตล์การแต่งตัวของแม่สามี เมื่อไล่ดูเรียบร้อยแล้ว ยังต้องตรวจสอบส่วนลดกับเวลาเปิดร้านในวันรุ่งขึ้นด้วย เมื่อถึงวันรุ่งขึ้น นากามูระสวมเสื้อกันลมไปต่อแถวรอหน้าประตูห้างตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า ฝูงชนที่รอเข้าไปช้อปปิ้งทำให้ช่วงเวลาเช้าของปารีสเต็มไปด้วยความปรารถนาในวัตถุชนิดที่ควบคุมไม่อยู่ ดีที่นากามูระทำการบ้านล่วงหน้าไปถึงเช้าเสียยิ่งกว่าเช้า เลยซื้อกระเป๋าถือที่แม่สามีชื่นชอบได้โดยสะดวกราบรื่น หากแต่ในความเป็นจริงการเผชิญหน้ากับสามีและแม่สามีที่มีความต้องการทางแฟชั่นสูงแบบนี้ ในตอนเริ่มแรกนากามูระก็ไม่เข้าใจ ต่อมาถึงค่อยปรับตัวได้ นอกจากนี้ถึงแม้ในบางครั้งนากามูระจะรู้สึกรำคาญกับความเนี๊ยบสุดๆของคนปารีสก็ตาม แต่ถึงอย่างไรก็เป็นเรื่องของคนต่างชาติต่างภาษาสองคน ในเมื่อเลือกชาวมาเป็นสามีของตัวเองแล้ว ก็ต้องเคารพนิสัยและความชอบของเขา ซึ่งอันที่จริงความละเอียดละออของชาวไม่ได้ปรากฏอยู่แต่เฉพาะในเรื่องการใช้ชีวิตและแฟชั่นเท่านั้น ยังปรากฏอยู่ในด้านการดูแลนากามูระด้วย เขาถึงกับเคยพูดว่า เพราะเธอคือคนที่ผมรักที่สุด เลยอยากให้เธอช่วยเลือกเสื้อผ้าทุกวัน เพื่อจะได้เป็นผู้ชายที่เหมาะสมกับเธอ และแม้นากามูระจะบ่นกับความเรื่องมากของชาว แต่เธอกลับทำเรื่องแบบนี้มาได้ถึง สิบสาม ปี โดยไม่เบื่อหน่ายมัน ทั้งยังพูดด้วยความซาบซึ้งเช่นกันว่า การอยู่ต่างบ้านต่างเมือง ถ้าหากไม่มีคู่ชีวิตสักคนที่พึ่งพาได้ ย่อมเป็นเรื่องลำบากมาก ฉันโชคดีที่ได้พบกับชาว และสิ่งที่น่าสนใจคือ หลังแต่งงานมีลูกแล้ว ทั้งคู่เคยตัดสินใจทำสิ่งโรแมนติกอีกครั้ง โดยการจัดงานแต่งงานที่มีลูกๆเป็นเพื่อนบ่าวสาว นอกจากนั้นแล้ว หลังจากที่รู้ว่าภรรยาเป็นพวกผิวแพ้ง่าย ชาวผู้ซึ่งรักนากามูระสุดๆ แน่วแน่กับการติดต่อดอกเตอร์อิชิบาชิ ผู้เชี่ยวชาญอาวุโสด้านชีววิทยาในญี่ปุ่น โดยใช้เวลาและกำลังไปไม่น้อย ร่วมมือกันสร้างสรรค์ สูตรต่อต้านริ้วรอยที่เหมาะกับผู้บริโภคที่แพ้ง่ายทุกคน สูตรแรกของโลก พร้อมทั้งสร้างแบรนด์ให้ภรรยาเป็นการเฉพาะ แถมยังดันแบรนด์ดังกล่าวให้เป็นสัญลักษณ์แห่งความรักของความผสมผสานระหว่างฝรั่งเศสกับญี่ปุ่น อาศัยความมหัศจรรย์ที่ให้ผลลัพธ์ใน สิบห้า วัน ถีบตัวจนเป็นที่ฮอตฮิตได้อย่างรวดเร็ว กลายเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าเซเลบริตี้ ตัวอย่างเช่น ภรรยาอดีตประธานาธิบดีซาโกซีแห่งฝรั่งเศส หรือพิปป้ามิดเดิลตัน น้องสาวของเจ้าหญิงเคทแห่งอังกฤษ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นแฟนคลับตัวยงของแบรนด์ แถมยังได้ยอดรีวิวสูงแทบทุกเว็บไซต์ด้วย แต่ที่น่าเจ็บใจก็คือขนาดครอบครัวของนากามูระก็ยังไม่รอดพ้นจากความไม่ค่อยปลอดภัยในปารีส โดยมีสื่อรายงานว่าเมื่อหลายปีก่อนพวกเขาถูกโจรยกเค้า แต่เนื่องจากตู้เซฟหนัก จนแม้แต่ชายหกคนก็ยังยกไม่ไหว ความสูญเสียเลยไม่มากนัก นอกจากนั้นแล้วในตอนที่โควิด สิบเก้า เพิ่งเริ่มระบาด ฝรั่งเศสยังไม่ได้รับผลกระทบ แต่พอนากามูระกลับมาถึงโตเกียว ถึงได้พบว่าสถานการณ์มีความรุนแรง ต่อมาเพื่อนของชาวซึ่งอยู่ที่ฮ่องกง ขอให้เธอช่วยเป็นธุระหาซื้อหน้ากากอนามัย ผลปรากฏว่าพอเธอเห็นราคาหน้ากากถูกปั่นจนสูงลิ่ว แม้แต่นากามูระภรรยาเศรษฐียังต้องตกใจ เธอก็ถึงกับอุทานออกมาว่าหน้ากากแพงจัง วันเวลาผ่านมาจนถึงทุกวันนี้ สองสามีภรรยายังคงใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แถมหนังสือใหม่ของนากามูระยังกำลังจะวางแผงในญี่ปุ่นเร็วๆนี้ด้วย จากประสบการณ์ชีวิตของนากามูระ ความจริงก็มองออกได้ไม่ยากว่าเธอคือผู้หญิงที่เปี่ยมเสน่ห์ในตัวเอง แต่งงานมาอยู่กับเศรษฐีแดนไกลในต่างแดน แต่ไม่เคยละทิ้งความขยันขันแข็ง และไม่เคยคิดที่จะใช้ชีวิตแบบพึ่งพาสามีรวยๆ เพราะโดยส่วนใหญ่เธอขอยืนด้วยลำแข้งตัวเอง ผู้หญิงแกร่งแบบนี้ย่อมควรค่าแก่การนับถือเป็นธรรมดา ซึ่งเราก็หวังว่าเธอจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เรามากยิ่งขึ้น เอาล่ะครับ เรื่องราวของวันนี้ก็จบลงเท่านี้ กระดานคอมเมนต์ของเรายังว่างเสมอ หากต้องการรับชมรายการดีๆมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ